I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
นะฮะ นาน้ำท่วมครับ
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday.
เหี้ย มาแล้ว
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
โดนครับ นะ
All of a sudden I don't look at anything the same way.
เนี่ยครับ นะ
Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.
ใคร เป็นเหมือนผมบ้าง
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same.
โอ้ยมันกัดตรง ไหนวะ โอ้โห
I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay.
มันมุดครับนะโอ้
Okay, okay, maybe you could be the change I need today.
ย มันนี่แล้วมึง เนี่ย นะ ครับนะ
I promise that I've never felt this way.
เจนทูสีเขียว
I really hope that you will choose to stay through all the pain.
โอ้ ไซส์นี้ครับ กำลัง ดีเลยครับ ครึ่งโลครึ่งโล6 ขีด
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade.
ก็ขอสวัสดีนะนักตกปลาและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมเจอผมอีกหนึ่งคลิปแล้วครับผมกับน้ามิกช่อนข้างทางนะครับโอ้ยเช้าเช้านี่ครับขี่ออกมาข้างนอกครับผมมาหาตกปลาหมายนาน้ำท่วมแล้วเราก็เจอ นี่ เนี่ยครับโอ้โห นาน้ำท่วมของจริงเลยครับ ดีนะครับที่นาเนี้ยเขาเกี่ยวข้าวแล้วครับ และนาข้างหลังครับที่ถัดตรงนี้ไปอีกอ่ะโอ้ยข้าวเต็มเลยครับผมนะโอ้โห ก็ แสดงความเสียใจแล้วก็เอาใจช่วยนะครับผมกับ ชาวนาที่ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตอะครับ น้ำเยอะมากๆครับปีนี้ครับผมนี่ครับ ก็เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยหมายวันนี้ก็นี่เลยนาน้ำท่วมเนี่ยครับ นี่ผมว่าน่าจะมีตัวแบบ พอสมควรแหละ เพราะจะท่วมขนาดนี้นะครับปลาเพียบแน่นอนเมื่อกี้ผมลองดูก็จะมีขึ้นบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับผมเดี๋ยวเราก็ เดินเนี่ยเลาะๆนะครับ เดินเลาะๆๆๆเข้าไปข้างในครับ เพราะว่าข้างนอกนี่ผมเกรงว่าน่าจะมีนานานักตกปลาหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาตกตรงนี้กัน แต่ก็น่าจะเป็นส่วนน้อยครับที่จะลุยเข้าไปข้างในครับผมก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดพอดีครับผมก็วันนี้ จะเอาเหยื่อเนี่ยครับ Gen 2 <laughs> สีเขียวเหนี่ยวซับของผมเองนะครับผมมั่นใจและเชื่อใจกับสีนี้มากๆ <laughs> จริงๆมันกัดทุกสีแล้วครับมันต้องบอกว่าไอ action นะมันหลอกปลาครับผมสีสันเนี่ยมันหลอกเรานะครับผมแล้วซึ่งผม ก็รักสีเขียวมากๆเลยไม่รู้เป็นอะไรนะครับผมมีความเชื่อมั่นว่าถ้าผมตกสีเขียวนะผมต้องได้ตัวนะครับ <laughs> แต่ไม่ใช่สีอื่นไม่กินนะแต่มันเป็นความเชื่อมั่นของเราเองครับเหมือนเรามั่นใจมากๆเลยถ้าเราใช้เหยื่อตัวไหนนะครับ แล้วหมานเราว่ามันจะหมานอยู่อย่างนั้นแหละนะครับผมนี่ ก็เหยื่อที่ใช้ก็นี่ครับ Gen 2นะครับผมเป็น Pocket Single นะครับนี่ตัวเบ็ดเปิดโหดๆขอแค่กัดแล้วว่าวันนี้จะวัดให้ติด ปลามากที่สุดนะครับผมส่วนอันที่แห้วก็ ให้มันแห้วไปอย่าไปคิดมันเยอะครับเดี๋ยวมันจะ บั่นทอนเราเสียเปล่านะครับผม <laughs> โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรารีบไปตกปลากันเลยดีกว่าครับผมก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะครับผมฝากนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับมิช่อนข้างทางหน่อยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมไปเสียเวลาละไปเลยไปเลยไปลุยกัน เจทู โอเค โดนครับนะโอ้โหหลุด เฮ้ย อะไรวะ ตัวแรกเลยกู ไอ้เหี้ย มา ได้เรียบร้อยแล้วครับนะ มาจะตกใจเลยกู นี่ครับโหน้าตัวสวยเลย ไซส์สวยครับนี่กัด Gen 2ครับนะ นะครับ Gen 2อยู่มันในคอเลย ส่งแป๊บเดียวเองครับไซส์นี้ โอ้โหโหมี ไม่มีนี่ น่าจะประมาณสัก 6-7 ขีด น่าจะได้จะเลยครึ่งโลอยู่แล้วครับโอ้โหไซส์นี้ครับ สุดยอดเลยครับผมนะ นี่ครับสภาพหมายก็เป็น หมายนาน้ำท่วมเนี่ยครับนาน้ำท่วม แล้วเข้ามาแบบ มันเป็นเหมือนแบบเป็นเวิ้งเป็นแอ่งไปเลยครับน้ำท่วมหนักมากครับช่วงนี้ครับแล้วก็ปลาก็อย่างที่เห็นมันก็เข้ามาอยู่ข้างในเนี่ยครับ เข้ามาอยู่ข้างในนี้ ฮะ ก็เดี๋ยวลองตื้อดูเรื่อยๆครับน่าจะมีหลายตัวอยู่โหนี่ตัวนี้ไซส์ดีเลยครับนะ สุดยอดเลยครับ Gen 2สีเขียวตัวนี้เป็น Forget Single นะครับ วัดเป็นโดนครับดูครับ กินเข้าไปข้างในเลย โอเคครับสุดยอดครับเดี๋ยวหาตัวต่อไป เยี่ยมเลย Gen 2เฮียกัดไม่โดน มัวมองตรงอื่นครับนะ เห็นเหยื่ออยู่นะครับเมื่อกี้ว่าแบบว่ามันกัดไม่โดนนะแต่วัดเฉยเลย นี่ครับดันน้ำมาครับ ขอถอยกันครับ
ได้ตัวไหมครับ
ได้อยู่ครับ
ได้ตัวไหม
ได้อยู่ครับ
ได้หลายตัวป่ะ
เพิ่งมาตกเมื่อกี้เองครับผม
ได้กี่ตัว
เพิ่งได้ตัวเดียว
ร้านนี้นี่น้าเพิ่งมาเลยนะ
ครับ
จะมาตกเหมือนกันเลยรู้จะไปเลาะทางนู้นทางนู้นก็มามั้ง
ครับเห็นว่าเมื่อกี้เห็นลุงบอกว่า ให้ผมลองขี่เลาะไปดูอยู่
ใช่เลาะสายนู้นสายนู้นน่ะ น้ำตรงนู้นทางหัวนู้นน่ะ
น้ำเริ่มมาพอดีนะ
มันเพิ่งมาตกปลาสนุกเมื่อปีที่แล้วเลยตอนน้ำท่วมอ่ะปีนี้ก็น่าสนุกเหมือนกันแหละ
ครับ ปีนี้ดูท่าน้ำแล้วแบบทั่วถึงครับ น้ำทั่วเลย
มันหลายปีแล้วนะเป็น10 ปีแล้วที่ไม่ได้ท่วมขนาดนี้
ครับผม ปีนี้น้ำเยอะมาก
อยู่ไหนครับเนี่ย
ผมอยู่ปางยาทองครับ
อ๋อ
ขี่มาไกล <laughs> เลาะมาเรื่อยๆครับผมขอบคุณครับนะ
ไม่ผิดหวังครับ
นะ น่าจะเป็นแบบเจ้าถิ่นตรงนี้ครับเขาเข้ามาทักมา ไอตัวนั้นผมหายไปเลย ตีไปถามทางก่อนครับ ก่อนเราจะเดินเข้าหมาย เรียบร้อยครับเจนทู ติด ปากตรงนี้พอดีเลยครับ โอเค นี่ครับนะ เจนทูสีเขียวอีกแล้วสีหมาน ตกเป็นนี่ก็สีเดียวเนี่ยฮะ เนี่ยโอ้ย ไซส์ดีครับ น่าจะเล็กกว่าตัวเมื่อกี้ประมาณสักแบบ สักขีดนึงเลยอะไรเงี้ยแต่ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะครับตอนนี้ ผมเห็นมันตามมา หลายรอบแล้วมันขึ้นมาหลายรอบแล้วครับตอนนี้ครับ เจนทูสีเขียวนะครับตัวเบ็ดเป็น Forget Single นะครับ ค่าย FishingEZ นะครับผมของนาเดียวนะครับนี่ วัดเป็นโดนครับขอให้กัดนะเนี่ยวัดแน่นๆครับ นี่ครับ สุดยอดครับนะ ยอด นี่ เจนทู อย่าหาตัวต่อไปครับนะ ผมพยายามจะตีสีดำให้ได้อะ <laughs> มันไม่กัดอะ <laughs> รู้สึกว่า ต้องกลับมาใช้สีหมานของตัวเองอะครับ นะฮะ เกี่ยวเปล่าไม่รู้นะ action มันหลอกปลา สีสันมันหลอกคนครับ รู้สึกผมจะโดนสีเขียวครอบงำไปแล้ว เหมือนมันมีความรู้สึกมั่นใจกว่าครับ <laughs> ใครเป็นเหมือนผมมั้ง นั่นน่ะเห็นไหม มันมีช่อนป๊อกไล่ตามตูดนะ <laughs> มันเป็นไรวะ มันเกี่ยวที่ความแบบน่าจะเป็นมั่นใจครับ ความมั่นใจ ความรู้สึกมันแบบ เอ๊ะ ตีสีดำมันไม่กิน มันก็รู้สึกแปลกๆอะครับ พอตอนที่ ตีสีเขียวแล้วมัน ไม่กินอะ มันก็รู้สึกอีกอย่างนะ แบบ <laughs> ใครเป็นบ้าง แก๊กตรงไหนตีตรงนั้นครับ แก๊กตรงนู้นตีตรงนู้น แก๊กตรงนี้ตีตรงนี้ อื้อหือ เนี่ยครับนะ ใครเป็นเหมือนผมบ้าง มันจริงๆนะครับ พอเปลี่ยนมาใช้สีเขียวเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ครับ ขอจับตัวมันก่อนนะครับนะ โอเคครับ นี่ครับนะเจนโท สีเขียว มันเป็นอะไรวะผมตีสีอื่นไม่กินอ่ะมันเป็นที่ผมแหละดูแล้วนะ เนี่ยครับนะ เจนทูสีเขียวครับวัดติดปากบนพอดีแล้วครับตัวนี้ครับ นี่ เจนทูตัวนี้เป็นตัวเบ็ดฟักเก้นซิงเกิลนะครับเป็นตัวหมาของผมเองนะครับผมสีเขียวเนี่ยหายไม่ได้เลยนะตัวนี้ขนาดติดปากผมยังลงไปเอาอ่ะ มันเป็นความเชื่อมั่นในตัวเองด้วยมั้งครับผมว่าเนี่ยผมถนัดสีนี้สีนี้มันต้องกินซี่อะไรประมาณแบบนี้ครับนะ เห็นไหมครับ <laughs> แล้วมันก็กินจริงๆเฮ้ยผมอยากตกได้สีอื่นบ้างอะเจอเขียวเหนียวซับเข้าไปนี่โอ้โห ยอดเลย โอเคนะเดี๋ยวหาตัวต่อไป อย่าคุดอย่าคุดอย่ามุด จอดครับนะ เจนโทสีเขียวอีกแล้ว เนี่ยครับนะ เจนโทสีเขียว สีหมาน ใครชอบสีไหนก็ซื้อสีนั้นแหละครับผม สำหรับตัวผมเองก็ผมชอบสีเขียวมั้งครับ ผมก็เลยมองว่ามันแบบ มันหมานที่สุดสำหรับผมอะไรประมาณเนี้ยที่จริงอ่ะมันก็กินทุกสีแหละนะครับ มันกินทุกสีแหละครับปลาครับ กินทุกตัวเลยครับแต่มันอยู่ที่ ความมั่นใจของเราครับ ว่าเราเหมือนแบบว่าเราใช้ตัวนี้เรามั่นใจตัวนี้เราก็จะเหมือนแบบตกมันได้ โดยที่มันแบบมีความมั่นใจเลยครับประมาณนี้ <laughs> อันนี้ส่วนตัวของผมนะครับผมนี่เจนทูครับวัดเป็นโดนครับ Forget Single นะครับนี่ โห สุดยอดครับตัวไซส์นี้ประมาณเนี่ยมีครึ่งโลแน่นอน เนี่ยครับ สุดยอดครับเยี่ยมเลย เจนทู ตัวต่อไปครับ มันมุดครับนะโอ้ย มันนี่เลยมึงอะ เรียบร้อยครับนะ โอ้โหไซส์ดีเลยครับ เจนทูสีเขียวอีกแล้ว ก็ตีอยู่สีเดียวครับมันก็เลยกัดแค่สีเดียว นี่แหละครับนะ เจนทูสีเขียวโอ้โห ไซส์นี้ครับ กำลังดีเลยครับครึ่งโลครึ่งโล6 ขีด ประมาณนี้ครับ6 ขีด 7 ขีดครับกับเจนทูครับ สุดยอดเลยครับนะโอ้โหผมตื้ออยู่ประมาณสัก 4-5 ไม้น่าจะได้นะครับต้องตื้อมันครับพวกนี้ครับไม่งั้นมันแบบ ค่อนข้างที่จะระแวง นะครับ หมายก็นี่เลยครับนาน้ำท่วมเลยครับน้ำท่วมหมดเลยครับ เข้ามาในป่าข้าวเข้ามาในนี้นี่ ค่อนข้างที่จะ เสียหายเยอะเหมือนกันครับดูแล้วครับ เพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยข้าวกำลังเหมือนแบบตั้งท้องบางพื้นที่ก็เพิ่งเกี่ยวครับเอ้ยพื้นที่กำลังจะเกี่ยวเงี้ยน้ำมาท่วมก่อนนะครับ แต่ก็ เป็นโอกาส ของเราครับที่เราได้มาตกปลาอยู่ข้างในนี้ครับ ก็ ปลาก็หาตัวก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ยากนะครับไม่ยากเท่าไหร่เพียงแต่เราจะต้องเหมือนแบบเดินลุยๆเท่านั้นเองครับผม เพราะว่าข้างนอกๆเขาก็ตีกันก็ ปลามันก็เคี่ยวครับเราต้องเดินเข้ามาลึกๆหน่อยนะครับผม เนี่ยครับผมเจนโทสีเขียวสุดยอดครับนะฮะเยี่ยมเลย ขึ้นกับลูกปลาตรงนี้ครับ ไม่เอาครับ นั่นนะขึ้นอยู่ครับ ยังไม่เอาครับ ก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนเหลี่ยม โอ้ยมากัดตัวไหนวะโอ้โห นะ เหยื่อตกปุ๊บกัดปั๊บเลยครับนะ เป็นไซส์แว้นนะครับตัวนี้โอ้โหแต่ได้มาตัวนี้เล็กสุดแล้วครับตัวนี้ครับ นะ ติดปากบนครับตัวนี้ครับ เป็นไซส์แว้น นะครับผม กัด Gen 2 สีเขียวตัวเบ็ด Forget Single ครับนี่ครับตัวเบ็ดนี่ ออกมาให้ดูเลยนี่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 ครับ FGS พัดนะครับนี่นะครับ วัดเป็นโดนครับตัวเล็กตัวน้อยกระจายหมดครับตัวนี้โอ้โหมีกัดอยู่ตรงนู้นครับ โอเค มานะ Gen 2 กัด Gen 2 อย่างเดียวเลยครับ <laughs> นี้ Gen 2 สีเขียวครับผม Pocket Single นะครับไม่รู้กี่ตัวครับในนี้ นี่ครับ ไซส์ดีๆทั้งนั้นเลยครับไม่ต่ำกว่าครึ่งโลทั้งนั้นครับมีไซส์แว้นมาเนี่ยหนึ่งตัว นะครับผม ก็ ตอนนี้ครับเริ่มหิวแล้วครับ เริ่มหิวแล้ว กี่โมงแล้ววะ9 โมงแล้วครับ ตอนเช้านั้นก็ ผมมาตกประมาณ มาถึงนี่ประมาณ7 โมงครับ ประมาณ2 ชั่วโมงครับที่ตีก็ได้ไปประมาณสัก กี่ตัววะ 5-6 ตัวครับนี่ครับประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยว ผมไปหาอะไรกินก่อนครับผมไม่ไหว โอเคนะก็จบกันไปแล้วครับผมสำหรับวันนี้โหเริ่มร้อนแล้วครับไม่ไหวละนะครับผลผลิตวันนี้ก็นี่ครับนี่ ปลานาของแท้1,000,000%ครับวันนี้ได้มาประมาณ6 แต้มนะครับผมก็ไซส์ประมาณครึ่งโลกว่าๆทั้งนั้นเลยครับถือว่า ไซส์ดีเลยนะครับผมกับไม้นานะกับหมายนาน้ำท่วมโหเหนื่อย <laughs> พูดลิ้นพันนะครับผมเนี่ยครับหมายนาน้ำท่วมนะครับผม ก็ เหยื่อที่ผมใช้วันนี้ครับ นี่ Gen 2ครับเป็น Pocket Single สีเขียวเหนียวซับของผมเองตัวหมาเลยนะครับผมตัวนี้ จริงๆอ่ะมันกัดทุกสีนะครับผมอยากจะบอกเลยมันกัดทุกสีเพราะว่าปลามันกัด action นะครับผมสีมาหลอกเรานะครับผมซึ่งมันหลอกผมเต็มๆเลยนะครับตัวนี้สีเขียวหลอกผมมาก นะครับมันจะเป็นการเหมือนแบบมั่นใจมากๆเลยครับผมถ้าเราใช้ตัวที่เราคิดว่าเนี่ย เราหมานสุดละตัวเนี้ยมันก็จะตกได้เรื่อยๆครับผมมันเป็นความเชื่อของผม นะครับผมเดี๋ยววันหน้าผมจะพยายามเอาสีอื่น มาตกนะครับผม <laughs> วันนี้พอสีเขียวมันกินดีอ่ะก็เลยเอาสีเขียวอย่างเดียวเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับผมแดดร้อนมากเลยครับหิวข้าวด้วยนะครับผมก่อนจากกันวันนี้นะครับฝากนาช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับมิกช่อนข้างทางหน่อยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมลิ้นพันกันละหิวข้าวโอเคเดี๋ยวลาไปก่อนแล้วครับผมวันนี้น้ำท่วมบ๊ายบาย สวัสดีครับ